สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกแล้วที่แก้วนงกลการนะคะวันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำรถ Vios ขับน้อยน้อยมากตัวเดิมๆนะคะ เดิมๆเลยเหมือนเดิมของเราปี สิบสาม นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็เป็นพลาสติกที่เป็นซี่ๆนะ อันนี้ก็คือมาเดิมๆจากศูนย์เลยเนาะของ Vios นะคะ เดิมๆต่อไปเราจะพากันไปดูที่ล้อรถนะ เราจะไปกันแบบดูแบบละเอียดเลยนะ แบบละเอียดเลย อันนี้ก็เป็นล้อล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ มาจากศูนย์นะ ศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ตัวนี้นะ สีก็จะเป็นสีแบบเดิมๆนะคะ ข้างล่างข้างๆเนี่ยจะเป็นสีเดิมๆสวยๆนะคะ รถคันนี้ สีเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็มีริ้ว มีริ้วก็คือมีมีคิ้วอะค่ะ มีคิ้วอยู่ตรงประตูนะ มาเดิมๆของโตโยต้าเหมือนกัน ต่อไปเราไปดูด้านหลังกันเนาะ ด้านหลังตัวนี้ก็เป็น Vios นะคะ Toyota Vios ตัว E นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะ โอเค หนูก็จะพาเข้าไปดูกระโปรงข้างหลังแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่ามันเดิมไม่เดิมเนาะ มาค่ะ ต่อเลยนะ ต่อดูข้างหลังเลยนะคะ ว่าเรามาเดิมๆไหม เราจะค่อยๆซูมเข้าไปเนาะที่น็อตนะ อันนี้ก็คือน็อตเรายังเดิมๆนะคะ ยังสวย คือยังสวยนะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม เราก็จะไล่ดูนะคะ ดูได้ คือถ้าใครไม่มั่นใจจะเข้ามาดูรถที่เต็นท์ก็ได้นะคะ เรายินดีมากเลย เรายินดีมากเลย ไม่ต้องห่วงรถคันนี้ว่า เดิมๆไหม เจ้าของดูแลดีมากค่ะ เดิมๆ เดี๋ยวเราก็ดูค่อยๆดูกันไปเนาะ ค่อยๆดูกันไป เอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะให้รถมันขายตัวมันเองเนาะว่าสวยขนาดไหน ใครที่ชอบสีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้แบบจัดเลย แดงสดสวยมาก เดี๋ยวฝ้ายก็จะไล่ให้ดู ถึงข้างในเลยนะ ให้ดูยันขอบข้างในเลยนะ มาเปิดดูข้างในกันค่ะ เปิดดูข้างในกันนะ รถเราเดิมๆสวยๆนะคะ ปีนี้ คันนี้ปีนี้โอเคเลย ใครที่มองหารถจะใช้งานนะ เน้นใช้งานบอกเลย ทุกของก็ได้เยอะ ทุกของก็ได้เยอะนะคะ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาไม่แพงนะคะ ไม่สูง โตโยต้าต่อภาษีต่อปีก็ไม่สูง ต้องขอโทษนะคะ บางทีมันอาจ อันนี้ก็คือเป็นยางที่ออกมาจากศูนย์เลยนะคะ ยางออกมาจากศูนย์อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราพากันไปดูด้านหน้าเนาะว่าด้านหน้า ด้านหน้าเป็นยังไงข้างในนะคะ ไปดูข้างในกันเป็นยังไงนะ มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกแต่ว่าเขาจะทำได้เหมือนหนังมากเลยนะ สวย เป็นพลาสติกแบบทำเหมือนหนังเลยอะ่ะ สวยค่ะ สวยเป็นทั้งไอ้นี่เลย แล้วก็ดูด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นพวกแอร์แล้วก็พวกปรับกระจกอันนี้เป็นตัวปรับกระจกนะคะ แล้วก็เราไปดูพวงมาลัยเนาะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ แล้วก็เป็นแบบเดิมๆ มาคือจากเจ้าของเก่าเลยอะนะ พวงมาลัยไม่ช้ำเลย เจ้าของคงแบบจอดไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่าวิ่งน้อยจริงๆ คันนี้วิ่งน้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี M เอ็ม พี สาม อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็แอร์ก็ยังเป็นตัวแบบเราใช้มือหมุนนะคะ แล้วก็ดูที่ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ดูนะ รถจะใช้งานหนักไม่หนักใช้เยอะไม่เยอะไม่เยอะนะคะ ขอโทษค่ะ ใช้เยอะไม่เยอะนะ ดูที่หัวเกียร์ค่ะ หัวเกียร์ไม่ช้ำเลย หัวเกียร์ไม่ช้ำเลย คนแบบ คือเจ้าของเขาแบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ หัวเกียร์ไม่ช้ำเลย แล้วก็ดูมือ มือจับดูได้เลยนะคะ ว่าใช้ไม่ใช้ อันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ขอให้แบบพิจารณาดูนะว่ามันสวยนะคะ แล้วตัวนี้มันมีแอร์แบ็กให้ซ้ายขวานะ เบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้นะก็มีที่ใส่น้ำใส่อะไรอย่างเงี้ยตรงข้างประตูนะ แต่ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เบาะผ้าไม่เปิดไม่เลอะไม่เทอะไม่สกปรกเลยนะ ขอให้ทุกคนแบบดูดูดู คือบอกแล้วไงให้รถมันขายตัวมันเองเนาะ ขอแค่ลูกค้าถูกใจไม่ต้องกลัว อยู่ที่ไหนฝ้ายก็ไปจัดได้นะ นี่ ที่ใส่ของก็ลึกนะ ลึกกว่าข้อมือข้อมือฝ้ายอีกนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ดูนะคะ อันนี้ก็ข้างหลังก็จะมีที่ใส่น้ำให้ มาดูที่เบาะคนขับเนาะ เบาะคนนั่งข้างดูแล้วก็ดูที่เบาะคนขับ อันนี้รถคันนี้ขอย้ำว่าปี สองพันสิบสาม นะคะ อาจจะมีช้ำบ้างนิดหน่อยนะ ก็คือเป็นรอยคนนั่งนิดเดียวค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเติมน้ำมันบางคนแบบไม่รู้นะ ก็คือเติมน้ำมันแล้วก็เปิดกระโปรงข้างหลังนะคะ ส่วนตัวเปิดกระโปรงข้างหน้าเราก็ก้มลงมานิดนึง นี่ เป็นตัวเปิดกระโปรงข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะ ทุกคน อ่า โอเค จะได้รู้ว่าเออ นี่เปิดกระโปรงข้างหน้านะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟอะไรก็อยู่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูโซนข้างหลังว่าข้างหลังเขาจะสวยไหม กว้างไหมนะคะ อันนี้เรามาที่ข้างหลังกันแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่มีที่ใส่น้ำให้นะคะ แล้วเราก็แผ่นเบาะไปดูที่เบาะนะคะ แผ่นกล้องไปดูที่เบาะ จะค่อยๆดูนะ จะถือว่า คน สูงร้อยเจ็ดสิบก็ยังนั่งได้นะคะ นั่งได้สบาย เพราะว่า Vios อ่ะเขากว้างขวางอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เน้นความสะดวกสบายอยู่แล้ว คือกว้างขวางสบายนะ ก็เบาะยังใหม่นะคะ เบาะยังใหม่ ฝ้ายถ่ายกลางแดดเปรี้ยงๆเลย <laughs> นะ อยากให้เห็นให้ชัดๆนะคะ ทุกคน อยากให้เห็นชัด อันนี้ก็เป็นตัวสำหรับใส่คาร์ซีทนะ มีทั้งสองฝั่งนะคะ มีทั้งสองฝั่งนะคะ ใส่คาร์ซีท สำหรับคนที่มีลูกเล็กๆก็ได้นะคะ เหมาะเหมาะอยู่ แล้วก็ ตรงที่วางเท้าก็ถือว่ายังไม่ได้ไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะ ก็คือยังสบายอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องเนาะว่าภายในเครื่องอ่ะ เดิมๆจริงไหม ในเครื่องเดิมๆจริงไหมหรือว่ายังไงนะคะ ให้ก็บอกแล้วไงให้รถมันขายตัวมันเองเนาะ โอเคค่ะไป มาค่ะเราก็มาดูด้านหน้ากันนะว่าเครื่องยังเดิมไหมยังดีไหม มันจริงอย่างที่ฝ้ายพูดหรือเปล่านะ ก็เราก็แนะนำดูให้มันแบบว่าละเอียดเลย เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะคนที่แบบอยากได้นะคะ อันนี้ก็เราก็ดูที่น็อตนะ ว่ามันยังสวยยังงามอยู่นะ เต็นท์ของเราอยู่โคราชนะคะ อยู่โคราชอำเภอเมืองจังหวัดโคราชนะคะตำบลจอหอนะคะ ถ้าใครจะมาดูรถที่ร้านก็ได้ที่ร้านมีรถเยอะนะคะ หรืออยากจะมาดูตัวนี้เลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดจองนะคะ ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ ตัวนี้ ก็คืออยากให้ลูกค้าได้ดูให้มันละเอียด ค่อยๆไล่ดูไป ความสวยนะคะ เครื่องยังสวยนะคะ ยังเดิมๆนะคะ เราจะเน้นไปให้ที่ตัวน็อตเลย จะได้เห็นกันให้ชัดๆไปเลย เราเปิดร้านขายมาเกือบสามสิบปีแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาตั้งมาเปิดร้านตั้งขายอยู่ตรงที่จอหอเนี่ย เป็นเวลา เจ็ดถึงแปดปีนะคะ ขอให้ลูกค้ามั่นใจ มั่นใจในตัวเราได้ เราไม่ ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ ไม่แบบว่า ไม่ฆ่าตัวเองนะ ขอให้ลูกค้ามั่นใจนะคะ สนใจทักมาได้สอบถามเครดิตก็ได้นะคะ วันนี้ฝ้ายก็ให้ดูเครื่องแบบละเอียดแล้วนะ ขอให้ลูกค้าแบบมั่นใจใครที่สนใจอยู่นะคะ ตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่หน้าร้าน ราคาเต็มนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะซื้อสดก็ได้ จะจัดก็ได้ จะทำอาชีพไหนก็ซื้อได้นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ดอกเบี้ยยังถูกอยู่นะคะ เริ่มต้นที่สองบาทห้า สองบาท สองจุดห้าเก้า สองจุดห้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ขอให้ลูกค้า สนใจทักมาสอบถามเรื่องเครดิตได้เลยค่ะ ยินดีมาก โทรมาสอบถามกับฝ้ายได้โดยตรงเลย ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สาม นะคะ วันนี้ฝ้ายขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ ถ้าอยากได้ดูรถ อยากดูรถรุ่นไหน อยากจะได้คันไหนบอกได้ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะส่งวิดีโอให้ดูทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ